ไม่ธรรมดา
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้ามีปะปน
ได้ไหม <laughs> ประมาณว่า <laughs> ตอน อันนี้ต้องภาวนาให้มันติดก่อน
เป็นสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ
ใช่เอามา ห้าร้อยหกร้อย
เออเออ
อ่าส่วนพวกนี้ก็จะ
อ่า
นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์
โอ้เกินพันใช่ใช่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ
ครับเออ
ชีวิตเกมเมอร์นะครับ มาเข้าสู่ อี พี ที่ แปด แล้วนะ
แปดเออ
แปด แล้วนะพี่แมนก็มาพบกับพี่แมนอีกเช่นเคย แต่ตอนนี้เปลี่ยนสถานที่กันนิดนึงนะครับ
อืม
ไม่ได้อยู่ทางร้านโอคอเนอร์นะครับพอดีว่าสมาชิกบางท่านไม่ค่อยสะดวกกัน
ใช่ อ่า
นะครับ ก็เปลี่ยน location กันเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้จะถึงคิวตัวเครื่องเล่นเกมตัวใดครับพี่แมนวันนี้อ่าฮะ
อ่า อี พี นี้ก็ขอไป ลง detail เกมพกพาในยุค
อือฮึ อ่าฮะ
แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะครับอ่า
อ่าอ่าอืมยุค แปดศูนย์เก้าศูนย์ เลยนะ ย้อนจากแฟมิคอมไปหน่อยนึงอีกนะ
ใช่ใช่
ที่เราคุยกันตอนนั้น แฟมิคอมเรามาในยุค
อ่า
แปดเก้า แปดแปด
เออเออแฟมิคอมแปดสาม
แปดสาม
อันนี้หลังหลังส่วนใหญ่จะหลังแฟมิคอมเพราะยุคแฟมิคอมตอนนั้นเกมพกพามันส่วนใหญ่ไม่พ้นพวกเกมกดที่เกม
อ่าอ่า อืม เกมวอชอะไรพวกนั้นอ่า
เกมวัดเกมเกมใครเกมมันเปลี่ยนเกมไม่ค่อยได้เออ
อืม อ่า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 แต่คราวนี้ก็คือจะเป็นตัวเกมที่มันสามารถเปลี่ยนตลับได้
ใช่
เฮ้ยมาตั้งแต่ในยุคนั้นแล้วเหรอ
อ่าอย่างเกมบอยอ่ะ
เออเออ
เป็นตัวเกมพกพา
เออ
แรกสุดเลยตอนนั้นที่ฮือฮามากกระแสตอนมาเพราะมันเปลี่ยนเกมได้ไงถึงแม้จะจอยังขาวดำอยู่นะ
อืมอืม
เออซึ่งมาในปีหนึ่งเก้าแปดเก้าไง
อ่าจอขาวดำ
เออ อืม
ถ้าเล่นในห้องมืดมันมีไฟไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีก็ต้องเอาไฟเอาแสงไฟช่วยหรือก็ต้องซื้ออ
ส่อง
c เซสซอรี่ตัวที่เป็นเขาเรียกว่า
อ่า
Light Boy ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเออ
ไลบอยอ่าขายขายแยกอ่าเอามาส่องส่องดูใช่ไหมอ่า
เออขายแยก ใช่ใช่
แต่มันมีตัวเครื่องเล่นเกม
อ่าที่ออก
ที่ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
ที่หลักนี้ที่ออกต่อจากเกมบอยมาแล้วมีสี
มีสี
อ่า
ไม่ต้องใช้ไฟส่องมีไฟในตัวอ่า
อ่าใช่ มีไฟในตัวใช่ซึ่ง
อ่า
มันออกถัดจากเกมบอยประมาณปีหนึ่งก็คือออกมาในปีหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ไงเกมบอยออกหนึ่งเก้าแปดเก้าไง
ปีเดียว คือไอตอนนั้นที่เราเล่นกันเกมบอยกันไปเล่นเอาหยิบเอาไปเล่นกันที่โรงเรียนอ่ะอาจจะบอกว่านี่แหละมันคือเครื่องเกมพกพาที่ล้ำที่สุดแล้ว
เออ อืม อ่าแต่พอ
แต่มันมี
หลังจากนั้นแค่ปีเดียวก็มีเครื่อง
แค่ปีเดียว
เออก็หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ไง
เออ
มันจะมีเกมเกียร์ออกมา
อ่าเกมเกียร์
อ่าของของเซกาเออ
อ่าก็จะเป็นหน้าจอสีมีไฟในตัว
หน้าจอสีใช่
อ่าแล้วมันมีอีกหลังจากนั้นอีกไหมพี่แมน
อ๋อก็ในปีเดียวกัน ปลายปีเลย
เออ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หลังจากเกมเกียร์ไม่นานสองเดือนมั้ง
อืม อือหือ
พี ซี Engine ที่เคยออกมาก่อนแล้วเป็นเครื่องคอนโซลที่ต่อทีวีเนี่ยเขาก็ออกมาในรูปแบบเกมพกพา
อ๋ออ่า
เออชื่อว่า พี ซี Engine GT
อ่าตัวนี้เลยโอ
นี่ ตัวนี้เลย้
เรียกว่าใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเลยล่ะ
Untouchable พอสมควร เพราะตอนนั้นนี่คือคิดดูเดี๋ยวว่า
ไม่มี
มีเกมบอยเล่นก็หรูใช่ไหมพอมีเกมเกียร์อ่ะเดี๋ยวผมเอาเกมเกียร์ให้ดูด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
อ่ะถือคนละตัวเลยอ่ะนี่
อ่าอ่าโอเค
เนี่ย
อืม
พอมีเกมบอยเล่นมีเกมเกียร์เล่นก็หรูแล้วนะแต่แต่ตัวนี้คือโคตร
อ่าแต่แต่ตัวเนี้ยผมเชื่อว่า ไม่มีใคร
ระดับนั้นก็ไม่ไม่มีใครที่จะ
ไม่ไม่มีใครรู้จักหรือว่าไม่มีใครเคยเห็นอ่ะ
น้อยคน อย่างผมอ่ะผมจำได้เลยว่าผมเดินมาเมืองคองเจอบางร้านมีนะมันก็เก็บไว้ในตู้ไงแล้วคนก็ได้แค่ถามว่าราคาเท่าไหร่อ่ะมันคืออะไร
อ๋อ มันคืออะไร อ่าอ่า
พอเห็นราคาปุ๊บก็เออ
ทำไมอ่ะราคามัน
<laughs> มันแพงกว่าพวกเกมเกียร์หรือว่าเกมบอยเป็น
เกมเกียร์เกมบอลสมัยนั้นสักเท่าไหร่สามพันได้ไหมพี่แมน
สามถึงห้าเอาเป็นว่าแพงกว่าเป็นเท่าเท่าอ่ะ
เป็นหมื่น
ใช่เป็นเท่าเลยอ่ะแพงกว่าเป็นเท่าเท่าอ่ะสองสามเท่าอ่ะอืม <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ
เขาแอบตั้งราคากันเองหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ทุนทุนก็แพงอยู่แล้วเออ
อ๋อต้นต้นทุนมาราคาก็
เพราะว่าเพราะว่าเกมที่ใช้อ่ะที่มันเปลี่ยนเกมได้เนี่ยมันก็ใช้เกมเดียวกับบน PC Engine เครื่องคอนโซลที่ต่อทีวีไงที่ออกมาก่อนหน้านั้นประมาณสามปีไงเออ
แสดงว่าประสิทธิภาพเท่ากันเลยเหรอ
อ่าใช่เพราะมันเล่นได้ด้วยกันได้เพียงแต่จอเล็กกว่าแค่นั้นเองไง
อ่าจะไม่เหมือนกับยุคนี้ที่เราเล่นอ่าอะไร
เออ
เพแล้วมาเล่น Vita พี เอส พี จะไม่ใช่
อ่าอันนี้คือเกมเดียวกันเลย
เกมเดียวกันเลย
กับเกม พี ซี Engine ที่ต่อทีวีเออ
แค่ กับไม่กับเล่นบนตัวหน้าจอแบบพกพา
ใช่ใช่เป็นเกมตัวเดียวกันเลย
โห
เล่นบนคอนโซลเสร็จแล้วใช่ไหมที่บ้าน
เออ
ออกมาข้างนอกถ้ามี จี ที ก็เอาเกมเดียวกันนั่นแหละมาใส่เครื่อง พี ซี Engine จี ที แล้วก็เล่นได้
เพียงแค่หน้าจอเล็กแค่นั้นเองโอ้โห
ใช่หน้าจอเล็กอืมเนี่ยนี่แหละมันล้ำไงตอนนั้น
เรียกว่า ราคามันเลยแรงใช่ไหมเพราะประสิทธิภาพมันเท่ากันกับตัว
ใช่ ตัวที่ต่อทีวีใช่อืม
ทีวีเออแต่ใช้ถ่าน
ใช้ใช้ถ่านหรือใช้อะแดปเตอร์ไงเออใช้ถ่าน
เออ
เอ เอ หกก้อน
หกก้อนเรียกว่าใครที่ไม่มีถ่านชาร์จรับรองค่าถ่านอาจจะแพงกว่าค่าเครื่อง
อืมอืม อ่า ใช่เพราะลองดูว่าเกมไหนเล่นติดลมสองสามชั่วโมงมันก็กินถ่านเยอะนะเออ
เออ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 ใช่ใช่แล้วตัวเขาเรียกว่า
เออ
พี ซี Engine จีทีแต่ตัวย่อนี่เราไม่รู้ใช่ไหม
Engine จีที ใช่อืม
ว่ามันมาจากอะไร จี ที เกมเหรอ่ะ
ลองไป search ดูคิดว่ามีข้อมูลอยู่แล้วเออ
คิดว่านะเออเออเออ
ใช่มันก็จะอ่ะมีตัวย่อว่าย่อมาจากอะไรอย่างเงี้ยเออเออแต่ว่า
เออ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 
มันจะมีอุปกรณ์เสริม
อ่าไป
ด้วยซึ่งบางคนไม่รู้เออ
อ่าอ c เซสซอรี่อ่าอืมอืม
เออ accessory อย่างเช่นอะแดปเตอร์เนี่ยเขาขายแยกถูกไหมเนี่ยอะแดปเตอร์ที่ใช้ไฟไงเพราะถ้าเกิดไม่ไม่ซื้ออะแดปเตอร์ก็ต้องใส่ถ่านอย่างเดียว
อ๋อ เล่นผ่านอย่างเดียว
ใช่
โอ้ฉลาดมาก
ขายแยกครับอะแดปเตอร์เออ
ราคาเท่าไหร่พี่แมนรู้ไหมเป็นพันเหมือนกันอะใช่ไหม คงเป็นหลักพันนะอ่าอ่าอ่า
ใช่ก็ก็อ่าก็คงไม่ไม่ได้ถูกมากอ่า
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอสมัยนั้นอ่ะ คนที่ออกมาข้างนอกบางทีอยากจะดูทีวีข้างนอกเงี้ย
อ่า
เออมันก็ยังเอาทีวี tuner มาขายแยกอีกเป็นอุปกรณ์เสริม <laughs> โอ้พูดง่ายๆคือขายแยกทุกเม็ด
ซึ่ง ซึ่งไอเนี้ย คนที่มีเกมเกียร์อาจจะบอกว่าผมล้ำแล้วนะเพราะเกมเกียร์มันก็มีทีวี tuner เหมือนกันใช่ไหมอ่า
มีทีวี tuner ขายแยกเหมือนกันแต่นี่นี่ก็มี
แต่ก็บอกว่าไอ้นี่มันมีเหมือนกันอ่ามันไม่ใช่ว่ามีแค่เกมเกียร์นะอ่าไอ PC Engine เนี่ยก็ทำไม่รู้ว่าใครก๊อปใครใครก๊อปใครพี่แมนวะ
ล้ำเหมือนกันเออ ใช่ใช่เออ ใช่ใช่
รู้กันไหมใครออกก่อนไม่รู้
อันอันนี้อันอัน แต่ว่าไอ้เกมเกียร์มันออก
น่าจะ
ก่อนไอเนี้ยประมาณสองเดือนปีเดียวกันเออ
เออแต่ผมว่าไอ้เนี้ยน่าจะออกมาหลังนะ
น่าจะเออเออ
ไอทีวี tuner มันแบบมามาเรามารู้ทีหลังๆแล้วอะ
เออ เออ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 ไม่แน่ต้องเช็คเออ
ผมว่าเออแต่นี่ดูสภาพกล่องเนี่ยมันน่าจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์เดียวๆกันไหม
เออก็คงใกล้เคียงกันแหละเออเออ
ถ้าพูดถึง ใกล้เคียงกันนะเออเออเออมันคือมันสามารถดูทีวีได้ด้วย
อืม ใช่ใช่
แสดงว่ามันต้องมีเสาอากาศอะข้างใน
อ่าใช่ใช่
ไหนไหนยังไงลองลองอืม
ลองแกะดูเลยเลยเออ
อันนี้ต้องขอบคุณคุณอัพนะ อันนี้ไม่ใช่ของของของพี่แม่กับของผมนะเออ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เนี่ยอ่ะแกะให้ดูเลยเนี่ย tuner
เอออ่ะ อืม
เห็นไหมเสา
อ่า
เห็นยังว่ามันคือเสา ดูทีวีได้จริงๆเห็นยัง
เฮ้ยเฮ้ย มันมันยังมีไอ้ก้านเล็กนี้อีกนะเพื่อนๆเนี่ย
เออเออ
ผมนึกว่าตอนแรกนี่มันหมดแค่นี้นะ
เออไม่ไม่
เนี่ยเอ้ยมันมีอีกนะเนี่ยโอ้
คุณคิดดูดิตอนนั้นปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสอง
เออเออเออ
สองสามปีเนี้ยใครออกไปนอกบ้านอ่ะแล้วมาเอาไอ้ตัวเนี้ยดูทีวีพร้อมกับตรงนี้คุณคิดดูเดี๋ยวว่ามันจะเท่แค่ไหน
คนที่อยู่รอบข้างจะต้องหันมามอง
หันมามองแน่นอน
ว่ามันคืออะไรวะ
ทำอะไรทั้งเล่นเกมทั้งดูทีวีแบบเนี้ยเออ
เออใช่โอ้โหกลายเป็นของที่จะต้องบอกว่า
เออ เออ ณเวลานั้น
เวลานั้นคือล้ำจริงๆอ่ะ
คือ โคตรล้ำเออ
เออถ้าเป็นยุคสมัยนี้คืออะไรครับพี่แมนถ้ามองว่าแบบทุกคนต้องหันมามองอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ วงการวิดีโอเกมไม่มีเหรอ ไม่มีมั้งถือสวิตช์เหรอ
ก็ ถือสวิตหรือถือ เพย์ ห้า รุ่นสามสิบปีไงมาเล่นโชว์ไง เพย์ ห้า Pro รุ่นสามสิบปีอย่างเงี้ยเออ
มันอยู่ในบ้านไงไอ้นี้มันไอ้นี้ไอ้นี้มันออกข้างนอกเออไอ้นี้มันออกหิ้วหิ้วออกไปได้
เอออยู่ในบ้านแต่ข้างนอกไง เออ เออเออ
อ่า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 ต้องต้องเป็นอะไรดีอ่ะ
เออเออ
เออ โอเค
โอเค
เดี๋ยวจะแกะให้ให้เพื่อนๆดูเลยไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว Open Box ตัว จี ทีเข้ามาข้างในเออนะให้ดูโอเคโอเค
จีทีตัวนี้ให้ดูเลยนะอ่าอ่าอ่าได้ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันแล้วแหละแต่บางคนก็เรียกว่าถ้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามาในวงการวิดีโอเกมอ่ะ
เออ อืม อ่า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 
อาจจะเฮ้ย มันมีด้วยเหรออะไรแบบนี้ใช่ไหมในยุคนั้นอืม
เออเออเออใช่โอเคอ่ะ
อย่าลืมว่านั่นนี้คือเครื่องเล่นเกมในยุคคศเก้าสิบ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ฮะที่ออกมาปลายปีเลยเออ
อายุก็
สาม
สามสิบสี่
สามสิบห้าปีได้สามสิบสี่สามสิบห้าปีเออนี่นี่ unbox ออกมา
ดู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 ความขลังเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้โหดูความขลัง
ดูดูความขลังของตัวกล่องก่อนเนี่ยเนี่ยเออไม่ใช่เป็นกล่อง
เออ อืมอืม
reprint นะ
ไม่ใช่ original ฮะดั้งเดิมเออ
<laughs> เอาอยู่นอกนะ เนี่ยมีมีกินกินยังอยู่กินยังอยู่
กินยังอยู่ เออ โอเคอ่านี่นี่นี่
อ่าอ่า ดูสภาพโฟมโฟมนี้
นี่โฟมนี่เออ
คิดว่า original ด้วยไหม
original ฮะเออเออ
อ่าอ่าหายแล้วหาซื้อไม่ได้นะ
เออ โอเคอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเออ
<laughs> โอเคโอ้โห นี่นี่โอ้โหดูดูดูแบบยังมีรอยกดเลยนะ
เออ
อืม
นี่ นี่ คู่มือ ยังอยู่โอ้โห
กูมือยังอยู่
ขายไม่ได้นะ เพราะนี่แหละมันแพงเพราะว่าตรงนี้ด้วยพวกเนี้ยที่อยู่กับคู่มือเนี่ย
อ่า
ดั้งเดิมหมดเลยอืม
อ่านี่นี่นี่มีโค้ด serial ด้วยนะ
โอ้โห เออ
อ่าคิดว่าไม่ใช่ใบหวยนะเนี่ย
เออ
อ๋อเป็นของ เอ็น อี ซี นะ
ใช่ เอ็นอีซีครับ
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกคนอาจจะรู้จักกัน
เออ เออเออเพราะ
อ่าอ่า
พีซี Engine ทุกรุ่นรวมทั้งมือไอแบบมือถือพกพาเนี่ยก็เป็น เอ็น อี ซี หมดนะเออ
อ่าเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์นะอ่าที่ประเทศญี่ปุ่นโอ้โห
ใช่ใช่นะ อืม
หรือว่าเป็นทรงเหมือนกับอะไรเดียวทรงเหมือนกับเกมบอยนะถ้าพูดถึง
เออเออแต่ว่าหนากว่าเออหนากว่าหนากว่านะอืม
อ่าอ่าอ่า หนากว่าอ่าอ่าใช่อืมดู
อืม
เป็นสีโอ้โหสีทำให้นึกถึงโทนเดียวกันกับเกมเกียร์เลยพี่แมนลองดูดิเออ
ใช่ใช่อ่าเราเปรียบเทียบได้อ่าเนี่ย
สีโทนเดียวกันแล้วไม่รู้ใครก๊อปใครกันนะเนี่ยใช่ไหม
อืม อ่าเพราะ ออกก็ไล่เลี่ยกันเออ
เออออกไล่เลี่ยกันแล้วสีอย่างแบบ
ไล่เลี่ยกัน เออ
ถ้ามองอ่ะเหมือนกับเฉด
อืม อืมอืม
diff กันแค่สัก
ใช่
นิดนึงอ่ะอ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ปุ่มอ่าเออ
อืมอืมอืม
แต่นี้รู้สึกปุ่มนี้เยอะกว่านะ เออพี่แมนอธิบายได้ไหมปุ่มกดเนี่ยผมดูแบบค่อนข้างงงๆอ่ะกับไอ้ปุ่มกด
อ๋อ ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากถ้าคนเคยเล่น พี ซี Engine ที่ต่อทีวีอ่ะ มันก็จะมีปุ่ม
อืม
หนึ่งปุ่มสองแล้วก็ปุ่มทิศทางแล้วก็ปุ่ม select start และอันนี้ก็คือเทอร์โบของปุ่มหนึ่งปุ่มสองแค่นั้นเอง
อ๋อ ให้โทโบมาให้เลย
ใช่เออ เหมือนกับจอยเทอร์โบของ พี ซี Engine ไงเออเออเออ
อ่าอ่าอ่าถ้าเป็น Famicom ก็เหมือนกับเครื่องก๊อป
เออเออที่แม่งมีเทอร์โบในตัวนั่นนะเออ
<laughs> มีโทโบมาให้อ่าอันนี้ให้โทโบมาให้เลย
เออ เออเออ
อ๋อปรับ speed อะไรเนี่ยทำไมมันเป็น select แบบได้สามระดับแบบนี้
ก็ได้ได้เทอร์โบสามระดับไงแบบแบบแบบไม่มีเทอร์โบก็ปรับไป
รัวเร็วรัวช้าแบบนั้นเหรออ๋อ
ซ้ายสุดรัวเร็วรัวช้าใช่ตรงกลางเออเนี่ยปรับไปสุดมันก็รัวเร็วเออเออ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าแต่เขาใช้เป็นตัวอักษรโรมันเป็นหนึ่งกับสองอ๋อ
หนึ่งกับสองไงถ้าเป็น Famicom ก็คล้ายๆปุ่ม A ปุ่ม B เออ
เอ็ม เอ เออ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 
โอเค
พี ซี Engine โอ้โห
เออ น้อยคนมากฮะที่ณตอนต้นต้นยุค เก้าสิบ จะได้จับได้เล่นตัวนี้นะ
เออ
โดยเฉพาะเป็นเจ้าของเนี่ยผม ได้แค่ไปดูในร้านเกมแล้วให้เจ้าของร้านเกมหยิบมาให้ดูแค่นั้นเองผมทำได้แค่นั้นไม่ได้เป็นเจ้าของ
โอ้โห เออเออเออ เออเออเออนี่ถ้าผมทำหล่นเนี่ย เสียเท่าไหร่ ถ้าตอนนี้เลย
ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้หลายหมื่นครับสามหมื่นได้ถ้าพร้อมกล่องเนี่ย
ห้าพันไม่ได้เหรอ
ประมาณ ห้าพันนั้นไม่รู้ว่ายุคกี่ปีมาแล้วที่แต่ปัจจุบันไม่ได้ห้าพันไม่ได้
ห้าพัน
ไม่ได้ฮะ
ไม่ไม่สามารถซื้อได้
ถ้าห้าพันนี่มีคนรอซื้อเยอะเลยฮะเพราะคนที่เขาเก็บเนี่ยเขาก็อยาก
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อ่าต้องตีว่าอย่างน้อยก็
มีตัวนี้เป็นไปไม่ได้นะฮะเออเพราะเออ หลายหมื่นฮะสองสามหมื่นอ่ะสามหมื่นได้อ่ะตีง่ายๆ
หมื่นเดียวก็ยังไม่ได้อีก
ยังไม่ได้ อ๋อแต่ของตามสภาพด้วย
อ่าอ่าแต่ถ้าแต่ถ้าสภาพแบบเนี้ยหมื่นเดียวได้ไหม
ถ้าสภาพดีเออ ก็ไม่น่าได้นะ
ไม่ได้อีกโอ้
เพราะเออ
เพห้า ก็ยังแลกไม่ได้เลยนะ เพย์ ห้ามือสองตอนนี้นะอ่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่เออ
โอ้โห ไอเนี้ยเนี่ยอะไรเนี่ยไอเนี่ยเหมือนกับขาตั้งขาไม้อะพี่พี่แมนเนี่ย
เออเออเออ
อุปกรณ์ accessory ของมันเหรอ
เออเออน่าจะมีอ c เซสซอรี่มาเป็นตั้งขาตั้งอะไรประมาณนั้นน่ะเออเออ
อ่าอ่าอ่าใช่ผมผมเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเป็นขาตั้ง
ใช่ เออ
เหมือนกับไมโครไมโครโฟนที่เราใช้กันนะอ่าอ่า
อืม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 
แล้วมันมีอะไรอีกอะพี่แมนนี่ตัวแท่นชาร์จไฟเหรอไม่ใช่
อันนี้อาจจะวิดีโอ ไลเอา
เนี่ย tuner tuner in
จูน tuner เออเออเป็นเออ
อ่าตัวน่าจะเป็นต่ออุปกรณ์อุปกรณ์เสริมอ่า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 ใช่แล้วฝั่งนี้
อันนี้ ต่ออุปกรณ์ทีวี tuner เออ น่าจะเป็นต่อสายลิงก์ที่ว่าลิงก์กับอีกเครื่องหนึ่งเออ
อ๋ออ่า
ต่อเล่นสองคนโดยลิงก์กับคนที่มี PC Engine จี ที เหมือนกันอีกคนหนึ่งก็สามารถต่อลิงก์แล้วเล่นพร้อมกันสองคนได้ไง
อืมอืม อืมอืม
เออ ซึ่งคิดดูเดี๋ยวว่า คนมีเครื่องเนี้ยก็หายากแล้วแล้วคนมีสองคนจะรู้จักกันแล้วมาเล่นด้วยกันยิ่งยากไหม
เออ
เออ
ใช่โอ้โห
อืม
อ่าเดี๋ยวเขามีตัวที่ร้อยสายนะเพื่อนๆเนี่ยอ่า
อืมอืม อ่าอ่านี่ฮะ
เอาไว้สำหรับห้อย
นี่
ห้อยคอแบบเนี้ย
มันมีมาให้ในกล่องเนี่ยที่ร้อยสาย
โห เรียกว่าเหวี่ยงทีหัวแตกอ่ะ
เออเออ เออ
<laughs> โอ้
โอเค
อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเป็นตลับเหมือนกับใส่ตลับเกมเลยใช่ไหมอ่าด้านด้านหลังของของตัว
เออ ใช่ใช่ อ่า
พี ซี Engine อ่า
อ่านี่ยกตัวอย่างมาให้หนึ่งตลับอ่าลองเสียบให้ดูนี่
อ่า อ่าใช่
อันนี้เกม Ninja Spirit นะเออ
อืม
นี่ ความจุ ถ้าบนกล่องอ่ะผมจำได้เกม Ninja Spirit เนี่ยสี่เมกสี่เมกะบิต
อืม อ่า
จำได้ไหม อีพี
อ่าสี่อ่าอันนี้สี่แม็กโอ้ถือว่าสูงเลยนะถ้าเทียบกับ
ก่อนเราคุยกันเรื่องเมก อันนี้สี่เมกะบิตกันเออ ก็
Famicom
อ่าแน่นอนสูงฮะเออเออเนี่ยเสียบอย่างเงี้ยเออ
อ่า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 
แล้วก็ปิดสวิตช์
อืมแค่นี้จบอ่าเล่นได้
เออแค่นั้นเองเออ จบเออ
เทคโนโลยีแบบเป็นตัวการ์ดนะคล้ายๆเป็นนามบัตร
ใช่ เออใช่
อ่าเป็นนามบัตรที่เพื่อนๆคนไหนดูใน อี พีแรกก็จะรู้ละ
เออเออนั่นแหละอันเดียวกันกับ
อืม
ตัวที่ต่อทีวี พี ซี Engine เออ
อ่าอ่าอ่าใช่อันนี้ก็เป็นตัวที่ใส่ลังถ่าน
อืม
หกก้อนนะครับโอ้โห
อืม
สูบเลยฐานตาแมว
อืม
Panasonic อะไรว่าไปนะในยุคนั้นเออเอออืมอันนี้ยังเปิดติดไหม
เออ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  ติดฮะ test แล้ว
ติดเหรอ
อ่ะติดฮะ
จริงเหรอ
จริงฮะเออ
ไม่เชื่อ ลองได้ไหม
อ่ะ
ได้
ลองเอออืม
โอเคอ่ะได้ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองลองลองให้เพื่อนๆดูนิดนึงว่ามันเปิดติดจริงหรือเปล่า
อ่าอ่า
เออใช่ใช่เอา
โดผมก็ได้ดีกว่าที่ห้องสมุด
โอ้ยเปิดขึ้นครับ แต่ต้องเสียบใหม่แต่ต้องเสียบใหม่
มาไหม
อาจจะต้องเสียบใหม่เข้าเข้ามาเออขยับ ต่อต่อ
เครื่องนี้ไม่โดนไฟมากี่ปีแล้วคุณน้ำ
เกินสิบปีแล้วครับ
เกินสิบปีนะ
พอซื้อมาประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้ว คือมันมันก็ถือว่าเป็นสิบปีที่ไม่ได้แตะ ตามสภาพ
เฮ้ย R-Type หนึ่ง
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้วฮะ เฮ้ยตกลงไม่ต้องถูอะไรมากเลยฮะ
ไม่ต้องถูได้ฮะ
เฮ้ยได้แล้วโอ้โหอันนี้ R-Type หนึ่งครับเกมที่โด่งดังยานยิง shooting
อืม
อืม นี่ครับ โอ้โหการ์ดมีฟองน้ำด้วยแล้วก็มีคู่มือคู่มือค่อนข้างดีเลยค่อนข้างใหม่สภาพ นี่ สุดยอดมากครับน่าเก็บสะสม work แล้วนะเออ โอเคตกลงรอดทั้งสองเครื่อง เครื่องนั้นยังไม่ติดใช่ปะ เดี๋ยวให้ นี่คุณอัพย้ายฐานมาอีกเครื่อง
เปล่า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 
แล้วคราวนี้ความนิยมของไอ้ตัวเครื่องนี้ที่พี่แมนบอกตั้งแต่ตอนต้นนะว่าโอ้โห ราคามันสูง
อืมอืม
คนเล่นก็น่าจะต้องเป็นคนมีสตังค์อะ
อ่าอ่า
ถ้าพูดถึงใช่ไหมเออ
อ่าใช่
แล้ว
ถ้า ถ้าถ้านับไทม์ไลน์ตอนนั้นต้นต้นต้นยุคเก้าสิบก็แล้วกัน
อืม
ก็อันดับหนึ่งก็เกมบอยอยู่แล้ว
อืม
อันดับสองก็เกมเกียร์นี่ไงอันดับสามไงของเครื่องพกพาไง
โอ้
ซึ่งมันจะห่างจากที่หนึ่งที่สองเยอะเลยนะเพราะน้อยคนที่จะมีสต้องสตังค์ถึงที่จะซื้อตัวเนี้ย
อันดับ โอ้ คุณคือเบอร์สาม
ใช่ประมาณนั้นของเกมพกพาตอนนั้นเออ
แต่ประสิทธิภาพคุณ
โอ้โหเท่ากับเครื่องต่อทีวีอ่ะเพราะใช้เกมอันเดียวกันเออ
เหมือนเหมือนกับประวัติศาสตร์มันเคยบอกไว้แล้วนะ
เออ
ว่าประสิทธิภาพดีราคาสูง
เออ ใช่ใช่
มากกว่าคู่แข่งน่ะ
เออ
มันก็ไม่สามารถที่จะชนะตลาดได้เหมือนกันนะ
เออ
ใช่ไหมแต่ผมก็เชื่อว่า
ใช่
เอ็น อี ซี เขามองแบบนั้นว่า
อืมอืมอืม
ประสิทธิภาพแบบนี้มันต้องชนะสิ มัน
แต่ มันชนะตรงที่คนที่ ยุคนั้นน่ะยอมกัดฟันซื้อแล้วเก็บไว้จนถึงปัจจุบันแล้ว ยังเล่นได้อะตอนนี้มันมีค่าแล้วไง
เออใช่เออ
เออถูกไหม เออ
ใช่ใช่มันกลับกันนะ
กลับกันอะเออ
อ่าเขาอาจจะพ่ายแพ้ใน
เวลานั้น
วงการเวลานั้นวงการวิดีโอเกมตอนนั้น
เออเออเพราะมันมันมันสู้ตัวที่ตลาดไม่ได้ไงเออ
อ่าแต่ถ้าคุณเก็บมันไว้
เก็บมันไว้ซื้อกัดฟันซื้อเก็บมันไว้อ่า
รับรองคุณอาจจะเป็นราชาในวันนี้
รับรอง เออเออ เออ
<laughs> โอ้โห
อืม
เรียกว่าประวัติศาสตร์ในด้านวงการวิดีโอเกมพกพา
อืม
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปเลยไหมพี่แมนว่าถ้าถ้า
ก็ต้นยุค เก้าสิบ ใช่เลยฮะใครมีเกมพกพาอันนี้เล่นในต้นยุค เก้าสิบ นะเพราะมันออกปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไงปลายปีไง
เออ
สองสาม ปีหลังจากนั้นใครมีเล่นโคตร
ผมเชื่อ
เท่เลยจริงๆ
อี พี นี้นะออกไปอ่ะ
เออ อืม
มันต้องมีผมเชื่อว่าเหนือฟ้ามันต้องมีฟ้า
อ่า
มันต้องมีเด็กในยุคนั้น
<laughs> ที่เก็บเอาไว้เออซื้ออันนี้
ซื้อไอ้เครื่องนี้แล้วเอาไปเล่นที่โรงเรียน
ใช่ เออโอ้โห
ผมว่านะ ใครเจอใครเจอคนคนนั้นเนี่ย
เออ
กริ้งมาหน่อย
เออเออ
ผมเชื่อว่ามันต้องมีเออมันต้องมีเออเออ
มันต้องมี แต่บางคนก็ไม่กล้าเอาไปโรงเรียนไงเก็บไว้ที่บ้านกลัวหายกลัวโดนขโมย
อ่าใช่กลัวโดนขโมยเพราะว่าในยุคนั้นโอ้โหแต่อาจจะเจอคู่แข่งเกมบอยอ่าเกมบอยอ่านั้นอาจจะแต่นี้
เออ อืม เออ อันนั้นตลาดกว่าเออ เออ
ผมเชื่อว่าถ้ามีคนเล่นเกมบอยกับหรือว่าเกมเกียร์แล้วกับตัวนี้นะคนจะมุงตัวนี้มากกว่านี้
โอ้โห มุงตัวนี้แน่นอนใช่
อ่า ใช่โอ้โหผมอยากย้อนเวลาไปจังเลยนะ
เออเออลองย้อนดู
ในยุคนั้นอ่ะโอ้โหเพื่อนเอาเกมบอยไปโรงเรียนใช่ไหม
อืม เออ
ผมเอาเกมเกียร์ไปนะ
เออแล้วอีกคนหนึ่งเอานี่ไป
แต่ถ้าผม เอ
โอ้โห
อถ้ามีอีกคนหนึ่งถือเกมเกียร์ไอไอตัวนี้ไปนะไปบัฟผมนะโอ้โหเล่นอะไรเนี่ยผมมีไอ้นี่โอ้โห
เนี่ยโอ้ เออโอ้โห
แหม จะได้แลกถ่านกันหน่อยหกก้อนเหมือนกัน <laughs> โอเคอ่าอ่าอ่าแล้วบ้านเราเนี่ยมันเริ่มที่จะเข้ามาแบบที่ได้รับความนิยมจริงๆอ่ะมันไม่มีเลยเหรอพี่แมนหรือว่ายังไงฮะ
หกก้อนเลยเออเออ เออเออ ก็พอหลังจาก นี้นะไปปลายยุค เก้าสิบ มันจะมีเกมบอยคัลเลอร์ออกมา เออเกมบอยคัลเลอร์มันก็มีสีแล้วไงแล้วเกมของ
อ๋อ
ที่ Nintendo ทำส่งให้เกมบอยแล้วก็เกมไอ้พวกค่ายเกมมันก็มันก็ส่วนใหญ่มันไปทางนู้นหมดไง
มันก็พอร์ตมา เออ
ออกทางเกมบอยหมดไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้รับความนิยมอยู่แล้วพอไปปลายยุค เก้าสิบนะ เอ็น อี ซี อ่ะ
เออ
มัน drop แล้วไงมันไม่ได้มีเครื่องเกมอะไรออกมาหลังจากนั้นแล้วไงตัวสุดท้ายคือ พี ซี เอฟ เอ็กซ์ ไง
อืม
เออซึ่งเป็นเกม
ก็
gen เดียวกับ เพย์ หนึ่งอ่ะ
ก็แสดงว่าเขาก็สู้ในตลาดมาอย่างสมบุกสมบันแล้วมา
เออ อย่างเออเออใช่
บาดแผลเยอะอะ
เออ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 ใช่ใช่
เออใช่ไหมเออแล้วถ้าพูดถึงจำนวนเกม เกมบอยเนี่ยโอ้โหมหาศาล
เอาเยอะเยอะอยู่แล้วฮะเออ
เอ็น อี ซี เป็นไงจำนวนตัวเกมพี่แมน
ก็มีระดับหนึ่งแต่สู้พวกที่ตลาดพวกเกมบอย Nintendo ไม่ได้
สู้นี้คือห่างเป็นเท่าไหม
หลายเท่าฮะเออจำนวนเกม
ไม่ใช่เท่าเดียว
ไม่ใช่เท่าเดียวฮะมากกว่านั้นเออ
อันนี้ก็เป็นตัวที่วัดได้เลย
ใช่ใช่
ว่าตลาดอันไหนมันได้รับความนิยมมากกว่ากันเพราะว่าถ้าเกมเยอะก็แสดงว่าคนเล่นเยอะ
ใช่ใช่ฮะใช่ เออ
ใช่ไหมเครื่องนั้นเออเออ
ใช่ใช่แต่ว่าเกมของ พี ซี Engine อ่ะซึ่งมันใช้เกมชุดเดียวกับ พี ซี Engine ที่ต่อทีวีอ่ะคอนโซลมันก็พิสูจน์มาแล้วว่าเกมดีๆที่อยู่ในนั้นอ่ะที่ออกเป็น
อืม
พี ซี Engine อ่ะซึ่ง Nintendo ไม่ได้ไม่มีอ่ะ
อืม
มันก็หลายเกมอยู่ไงมันถึง เอ่อเป็นเรโทรแล้วเป็น rare item ที่คนเขานิยมเก็บไงเพราะว่าเกมที่มีคุณค่าที่เป็น พี ซี Engine มันยังหลายเกมไงเข้าใจยัง
อ๋อ ชอบเพราะมันนี่แหละคือมันมันยังมีเกม
ใช่ value มันอยู่ตรงนี้แหละ
เกม Exclusive อยู่
Exclusive ที่มันมี value อยู่ไงที่จะเล่นไงซ่อนอยู่ไงมันทำให้มันมีค่าเข้าใจยังเออ
เออเออว่ะใช่ แล้วมันก็ยังไม่ได้โดน remaster มาในยุคปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ยังมีอีกหลายเกมนะที่ยังไม่ได้ remaster นะเออเออที่ Nintendo ไม่มีไงเออ
เออ เออ โอ้โหเอออันเนี้ย อ่าอ่าคือมันไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าราคามันจะแพงมาได้ขนาดนี้
มันมีเหตุผลของมันเออมันมี Exclusive อยู่เออ
อ่า อืมอืมอ๋อผมเพิ่งรู้นะเนี่ยนึกว่าทุกเกมของ
เออ
พี ซี Engine เนี่ยอ๋อไป
มันก็
ไปอยู่เครื่องอื่นอ่าไม่ใช่อ่ายกตัวอย่างสักเกมได้ไหมพี่แมนว่าที่ว่าคุณจะต้องเล่นบนตัว
มีเล่นที่อื่นได้หมดมันไม่ใช่อย่างนั้นเออเออ
พี ซี Engine สักเกมเลยเอาแบบ
เอา เอาสักเกมแบบ
เจ๋งๆเลยอ่ะ
ชัดๆเอาสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วคุณจำ Terra Cresta ได้ไหม
อ่าอ่า อ่าเกมยานยิงอ่า
ยานยิงที่ มีออกภาคต่อมาถึงปัจจุบันเลย Soul Cresta
อ่าแต่นั้นเราพูดในของ Famicom นี่เทอร่าเคสต้า
มันมีระหว่างกลางไงก่อนจะไปถึงภาคที่มาจากปัจจุบันภาคระหว่างกลางอย่าง Terra Cresta ภาคสองอ่ะ
เออ
ก็เป็น HuCard ของ พี ซี Engine นี่แหละแล้วก็เล่นได้ทั้งเครื่องต่อทีวีแล้วก็ พี ซี Engine จีที
เทอร่าเคสต้าค่าย
ด้วยไง ค่ายนินิฮอนบุตซังมั้งเออนิชิบิสุอะไรประมาณเนี้ยเออเออ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าเรียกว่าแปรพักมา port ให้ตัวนี้ก่อน
ซึ่งอันเนี้ยเล่นบนเครื่องอื่นไม่น่าจะได้ละเออมันต้องเล่นบน พี ซี Engine ภาคสองไง Terra Cresta ภาคสองเออ
เขาทำมาให้กับตัวนี้
HuCard ไงก็คือบน
อ่า
พี ซี Engine ต่อทีวีหรือว่า พี ซี Engine พกพาตัวนี้แหละจี
อ่า
ที เออ ซึ่งแผ่นแท้คุณ ขันคิดว่าแพงไหมล่ะ Terra Cresta ภาคสองอ่ะลองไปหาดูราคาดูเล่นๆแพงแน่นอน
ของ พี ซี Engine นะ
ใช่ใช่ถ้าใครมีสภาพดีๆพร้อมกล่องอ่ะ
เออเดี๋ยวผมลองไปดู คุณอาจจะ
เออ
อยู่ได้ทั้งเดือนก็ได้นะ
เออ
เอ
เอาง่ายๆว่าคุณอัพยังไม่มีเลยอ่ะ
อ
พร้อมกล่องอ่ะเกมเนี้ย
เออ
Terra Cresta ภาคสองอ่ะ
เอออ่า อ่า
เออเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปดูร้านที่หล่อกันไปรื้อกันเขามีป่ะเออ
อ่า อ่าว่าว่าแกมีเกมนี้หรือเปล่า
เออเออการ์ดของเครื่อง พี ซี Engine ซึ่งใช้ร่วมกันระหว่าง พี ซี Engine ที่เป็นคอนโซลต่อทีวีกับ พี ซี Engine พกพา ที ที นะครับอ่า
อ่าฮะอ่าอ่าที่เราเคยเห็นกันในตัว
ใช่
อี พี แรกกันแล้วนะอ่าที่ร้านเฮียหล่ออ่าโอเคอันนี้เครื่องกำลังเปิดอยู่เลยเกมอะไรครับแมนตัวนี้
ใช่ใช่เกมอันเดียวกันอ่า ใช่ เกมโดเรมอนภาคอาราตีภาคที่เป็นแอคชั่นขอืง
อ
พี ซี Engine เออ
ม อ่าโอเคลองให้กับแพลตฟอร์มอื่นไหมฮะ
รู้สึก แพลตฟอร์มอื่นอาจจะเป็นโดเรมอนภาคอื่นอาจจะไม่เอออาจจะไม่ภาคอาจจะเป็นภาคอื่นเออ
ไม่คุ้น ภาคอื่นนะอ่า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  อืมอืมแล้วนี้มันมีตลับอะไรที่ดูแล้วน่าโดดเด่นบ้างอ่าอ่าใช่
อ่าน่าสนใจอ่าก็ อันนี้ พี ซี Genjin อ่าเกมดีเหมือนกันเกมแอคชั่นคงจะรู้จักอ่า
อ่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักอ่าใช่ อืมอืมใช่
อันนี้ R-Type ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่ง
อ่า
นะ
อันนี้เกมกังฟูที่ออกมาเกมแรกๆสุดเลยของ พี ซี Engine อ่า
อืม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 อ่ะแต่อันนี้ทำไมดูแปลกๆมันเป็นตลับแผ่นเพย์หนึ่งเหรอเพย์หนึ่งอะไรมาอยู่ตรงนี้อะพี่แมน
อ่า อ๋อไม่มันก็คือเป็น พี ซี Engine ฮูกาที่มีมาพร้อมกล่องไง
อ๋ออันนี้คือกล่องของมัน
ใช่กล่องของมันเออ
ก็แสดงว่าไอ้แผ่นแบบเนี้ย
อืม
คือมันจะต้องมีกล่องแบบนี้ทุกแผ่นอ่า
ใช่มีกล่องอยู่แล้วใช่มันจะมีกล่องของมันด้วยเออ
อ่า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 
อืม
โอ้โหกล่องค่อนข้างแปลกนะไม่แผ่นที่เปิดมาจะเจอเป็นทัว
ซี ดีไม่ใช่
แผ่นซีดีใช่ไหมไม่ใช่กลายเป็นแผ่นฮูการ์ดนะครับเออ
เออ ฮูการ์ด ใช่เออ
อืมสวยงามมีคู่มืออะไรให้เลยนะ
ใช่ใช่อืม
เออเอออืม ราคามันแพงไหมตอนนั้นอะถ้าพูดถึงพี่แมน
ตอนนั้นก็เกมหนึ่งก็
ห้าร้อยถึงพันหนึ่งพันกว่าเกมแพงก็พันกว่า
อืมอืมอืม
ประมาณเนี้ยเออซึ่งตอนนี้เกมแพงนี่มันมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วไง
อ่าอ่าอ่า
มันหลายพันมากไงเออ
อ่าอ่า อย่างเช่นอันนี้โอ้โห รู้สึกว่าจะมาทำใหม่ด้วยเหมือนกันมั้งเอามา
เออ
การ์ตูนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่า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 
ใช่ใช่เออเออเออ
วาทารุใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วก็เกมดังๆที่อยู่ตรงนี้ก็อย่างอันเนี้ย
ใช่
Splatterhouse
อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่าเจสันนะฮะอ่าอ่าอืม
เนี่ยเกมดีเออ ใช่ใช่
อืม
นี่อย่างเกมเกมยิงเกม Sidearm เนี่ยก็เกมดีเออ
อ่าอืมอืมอืมใช่ใช่
เออ เออ นี่เกม Final Soldier เกมภาคต่อของ ไอ้ Super Star Soldier เออเป็นภาคต่อเออเกมดีเหมือนกันเกมยิง
อ่าฮะ อืมอืมอืม อืมใช่ใช่ โอ้ก็ถือว่าเป็นเกมขึ้นหิ้งเกือบทั้งนั้นแหละนะที่อยู่ตรงกันตรงนี้
เออ ใช่ใช่ เนี่ยผมจะอธิบายนิดนึง คุณการสังเกตไหมมันจะมี
อืม
แถบสั้น
อ๋อใช่ใช่ใช่
กับแถบยาวอ่ามันมัน
ถ้าคนสังเกตอาจจะแบบอะไรเนี่ยประหยัด
อะไรทำไมไม่เท่ากัน
ประหยัดสติกเกอร์เหรอใช่ไหมอ่า
อ่าแต่จริงๆมันเป็นการบอก อ่าความจุเมก
อ๋อขนาดพื้นที่อ่า
บอกแบบคร่าวๆ บอกแบบคร่าวๆก็คือถ้าแบบสั้นเนี่ยเท่าที่ผมเช็คข้อมูลมามันจะไม่เกินสองเมกครับพี่
น้อย
เออเมกน้อยไม่เกินสองเมกแต่ถ้าเกินสองเมกนะอย่างเช่นสามเมกหรือสี่เมกมันจะเป็นแบบแถบยาวอย่างนี้
อ่าความเล็กน้อยอืม อ่า
เออ เออ
วิธีการดูง่ายๆเลยสังเกต
ใช่ใช่ดูเมกง่ายๆเออ
สังเกตด้วยตารู้อ่าประมาณนั้นอ่า
เออเออ อืม
ใช่อันนี้แหละก็เป็นตำนาน ของตัวเกม พี ซี Engine นะครับที่เล่นได้ทั้งบนตัวปกติ
ใช่ครับใช่ ปกติที่ต่อทีวีแล้วก็ตัวพกพาเออ
และก็ตัว พกพานะครับโอ้โห เยอะแยะจริงๆโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมนะอืมอืมก็เรียกว่าตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นเกมพกพา
เออ อืม อ่าอ่า
ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันไว้
อืมอืม
นะเพราะว่าในยุคนั้นผมคนทุกคนอาจจะเกมบอยเกมเกียร์
ใช่ใช่
แล้วก็อะไรอีกตอนนั้นไม่มีแล้วมั้ง
อ่าอ่าอาตาลิลิงก์อย่างเงี้ยเออเออ
อ่า
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้ามีปะปนเป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์